ขอโทษนะครับ ร้านปิดหรือยังครับ
จริงๆก็ได้เวลาปิดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บเครื่อง จะรับอะไรดีครับ เชิญนั่งก่อนได้ครับ
เอาเคปเค้กแล้วก็เอสเปรสโซ่หวานน้อยครับ
ทานกาแฟตอนดึกๆแบบนี้มันไม่ดีนะครับ
ผมควรจะทานอะไรครับ
นมอุ่นๆจะช่วยให้หลับสบายนะครับ